เอ้จังได้ไงไอ้แต้มได้ไง
พอตเตอร์กินข้าวยังแม่
แล้ว
พอตเตอร์กินข้าวยังกินแล้วเหรอกินอีกป่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำไก่ทอริยากิไข่ดาวให้ทุกคนดูผมกินกันโอเคป่ะก่อนอื่นดูก่อนเลยตู้เย็นมีอะไรกินบ้างอย่างแรกต้องมีไก่ ไข่ดาวฟองเดียวพอ พอตเตอร์กินไก่ทอริยากิด้วยป่ะ
ไปจังเลย
กินมันด้วยเปล่าถามเนี่ยถามไม่ตอบ
กินไปแล้วนะกินไปหมดถุงแล้วนะกินเลย
กินไหม
ไอ้แต้มไปกินคนเดียวไอ้จังไม่ได้กิน
กินไหม กินไหม
จัง
เอาเตอร์ไปทำไก่ทอริยากิกันไปเร็ว เร็วขึ้นมา ขึ้นมา
ดี
มาขึ้นมาพร้อมยัง เนี่ยไก่ เดี๋ยวทำให้กินนะโอเคป่ะตามนั้น ไก่โทริยากิไข่ดาวมีอุปกรณ์ดังนี้มีแค่ไก่ กับไข่แล้วก็ซอส โทริยากิเดี๋ยวผมไปทอดไข่ดาวก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็นี่เลยกระทะเตรียมไว้อยู่แล้วฮะจุดไฟ น้ำมัน มะพร้าวนี่เป็นไอเดียผมเองนะทุกคนสามารถเอาไปทำกินกันได้นะครับผม นี่ผม ตอกไข่ลง เอาเหี้ยไข่แดง โอ้จบแล้ว ไอ้เหี้ยไข่ดาวอะไรวะเนี่ย ทอดไข่แป๊บหนึ่งเนี่ยฮะดูไข่ผมดิไม่ใช่ดูไข่ดาวผมดิ ดีบอกดูไข่ผมดิบ้าไปแล้ว นี่น่ากินไหมล่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะตักไข่มาพักไว้ก่อนน่ากินไหมล่ะไข่อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะหั่นกระเทียมนะหั่นกระเทียมเสร็จแล้วมาเจอกันโอเค ในสุดผมก็หั่นกระเทียมเสร็จแล้วครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำไก่กระเทียมทอริยากิกันไปหาเสียงอีกแล้ว ทุกวันเลยมาทุกวันเลยนี่ครับอย่างแรกครับผมก็จะใส่นี่ก่อนเลย ไก่ กระเทียม ต่อมาครับนี่ฮะ ซอสเทริยากิโลตัสนี่หาซื้อได้29 บาท นี่ผม น่ากินไหมล่ะ นี่ไงเป็นไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวมันลองกินกันดูฮะเตอร์ไม่ลองกินดูเหรอมาให้กินคำหนึ่งเตอร์กินคำหนึ่งอ่ะ คำหนึ่ง เฮ้ยหันหลังให้แม่อร่อยไงอร่อยปะนี่ไก่ ทางนี้เฮ้ยกินอ่ะ ไงอร่อยปะเอาไปเฉย ไม่เห็นบอกเลยอร่อยเปล่า ไม่อร่อยหรือเปล่าถามก่อนถามไม่ตอบเดี๋ยวไม่ทำให้กินอีกนะเด็กก็กินได้ครับมันไม่เผ็ดแต่อย่าห้าวกระเทียมให้กินก็พอ อร่อยเนี่ยฮะ คือมันเป็นรสชาติที่ลงตัวของซอสกับไก่แล้วก็กระเทียมแล้วก็ไข่ดาวนี่สำคัญการตอกไข่ดาวต้องให้ไข่แดงแตกด้วยถึงจะอร่อยคำนี้โตๆเลยครับ นี่ไก่ อีกป่ะอีกเหรอ โดบอกแล้วอร่อยบอกแล้วอร่อยโด เอามาเตอร์เอา นะอร่อยโด อ่ะกิน อร่อย <laughs> อร่อยปะอร่อยปะ อร่อยปะ เห็นไหมยักหัวเลยอร่อยนี่ฮะหลังจากอิ่มจากไก่เทอริยากิแล้วก็ อิ่มคาวไม่ทานหวานสันดานไพร่ you know เคยได้ยินไหมว่ายอมทำทุกอย่างเพื่อของกินเดี๋ยวไปดูไอ้พอตเตอร์กัน เตอร์กินไหม
กูก็ฝันว่าไปแข่ง
มาเร็วมาเร็วเร็ว
มือขึ้นนี่เอา
กินเร็วหม่ำเปล่า ทุก่อนหม่ำแล้วทุก่อน <laughs> ยอมทุกอย่าง <laughs> หม่ำหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน เอ๊ะ เอากิน เฮ้ยฟัน
เออเดียวกับ
อ่ะ
เตอร์
อีกป่ะ
เออ โอ้ยเขาว่าได้เฮ็ดเขียวมันแดงมัน
ยอมทุกอย่าง
โอ้